อ่ะโบ๊ทกับเรื่องนี้ครับยังไงบ้างเลยมาในลุคแบบไว้เป้งนักเลงขาสั้นจ้ะ
ก็ถูกรับเชิญมาเหมือนพี่สไปซ์นะครับ ก็
อ่า
มาเล่นเป็นก็ชื่อโบ๊ทครับในเรื่อง แต่ว่าจะเป็นแบบว่าคล้ายๆหัวโจกหัวหน้าแก๊งของเด็ก
อ๋อ
เด็กที่เข้าสถานพินิจอะไรอย่างนี้ครับ
เออ เออเรายังไงบ้างกับ character เรื่องนี้ครับ
ก็
มัน
มันก็คล้ายๆกับ
ตะ
character ที่ผมเคยเล่นเรื่องก่อนของลุงหม่ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่มันอาจจะทันสมัยมากขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ วัยรุ่นขึ้น แล้วก็
เออ
ด้วยความที่ character มันไม่ได้กวนขนาดนั้นมันต้องมีนักเลงหน่อย ก็
เออ
ทำให้เล่นยากอยู่ครับ เพราะว่าผมก็
อืม
ไม่ค่อยได้ต่อยกับใคร
อืม
ไม่รู้ว่า acting ต่อยต้องทำยังไงก็เลยอาจจะยากสำหรับผมไปนิดนึงครับ
เออ เออ ต้องไปเรียนต้องไปดูอะไรพวกนี้ไหมเกี่ยวกับ
โอ้ผมไม่ได้เรียนไม่ได้ดูเลยครับแต่ว่าผมก็เหมือนให้พี่ๆในกองเขาสอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่ารับ
บู ไม่ได้ดูเลย อืม
acting ในการรับในการลุกทำยังไงอะไรอย่างงี้ครับ
อืมร่วมงานกับพี่พจน์ยังไงดุไหมหลายคนบอกว่าดุนะ
ก็พี่พศเขาก็ดุในงานนะครับผม
อ่า
แกเป็นคนน่ารักครับ
เออกับเพื่อนนักแสดงล่ะทั้งพี่เบสทั้งพี่ อะไรใดๆอย่างเงี้ย
นี่สักมาร้านเดียวกัน
ใช่เออจริงเหรอพี่เอาขอดูหน่อย
หยอกหยอกหยอกพี่โบ๊ทพี่ขอโทษ
ครับพี่
เออกับเพื่อนนักแสดงร่วมกันทั้งสไปร์ทั้งพี่เบสทั้งพี่นิกทั้งอะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้างเราโบทได้ร่วมงานกันกับพี่เขา
ครับ ก็รู้สึกยินดีครับผมแล้วก็ผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้มาเล่นไวเป้งด้วยผมดูไวเป้งตั้งแต่ตอนผม
อืม
อายุ6ไม่ก็7ขวบเลย
เออ
ผมไม่คิดว่าผมจะได้มาเล่นแต่ว่าพอได้มาเล่นแล้วก็รู้สึกสนุกครับในกองดู
ได้มาเล่นเนาะ เออ
friendly มากผมก็ได้รู้จักหลายๆคนที่เป็น
อืม เออ
เน็ตไอดอลที่เป็นคนดังหลายๆคนครับ
เออเราเป้งมากเนาะหลายคนมองว่าเออมันสักหรือเปล่าหรือยังไงกับเนี่ยพี่ลอยอ่ะโบท
<coughs>
แต่พี่รู้แล้ว
อันนี้ paint มาครับผม
เห็นโอเค
paint มาหมดเลย
อ๋อคือมันต้องแบบเข้ากับ character คีปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่ครับผมต้องมีฉากถอดเสื้อไงครับเลย
อ๋อ
ต้อง paint แบบมีรอยสักหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ
เออความเป้งของเรามันจะอยู่ที่อะไรยังไงกี่เลเวลระดับอะไรเท่าไหร่
ผมว่า ความเป้งของผมน่าอยู่สัก8ไม่ก็9เต็ม10ครับผมคิดว่าพวกผมเป้งอยู่แต่ผมยังมีความที่แบบตกใจมีความกลัวที่เขาจะมาหาเรื่องผมอยู่แต่ถ้าเขาไม่มาหาเรื่องผมก็ปั่นๆแนวกวนประสาทไปว่าแบบเอ้ย
แปด อ่า อ่า อ่า
มึง อย่างงู้นอย่างนี้ทำไมวะอะไรเงี้ยอะไรอย่างงี้ครับผม
อืมอืมอืมขอคำแนะนำอะไรไหมจากพี่บงพี่เบสเราเขาก็เป็นเออนางเอกนักแสดงท่านหนึ่งไปแล้ว
ไม่ได้ขอแล้วไม่ได้คุยกันแล้วเพราะว่าพี่เขาก็มีงานครับเราก็ไม่อยากไปกวนด้วยอะไรอย่างงี้
เหรอ อืม อืม
ครับผม
แล้วมีแนะนำหรืออะไรไหมว่าเออต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยในเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงหรือ part ในวงการบันเทิงของโบ๊ทอะไรอย่างเงี้ยพี่เบสเขาไงบ้างลูก
เขาก็เขาก็บอกว่าตั้งใจเล่นไปครับเขามองว่าผมทำได้อยู่แล้วเพราะว่า
อืม อ๋อ
ถ้าผมได้แสดงหรือขึ้นเวทีเหมือนองค์มันจะลงผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเออ คือตอนนี้ก็หลายคนมองว่าโบ๊ทเป็นแบบโตเป็นหนุ่มแล
อ๋อครั้บ
วหล่ออะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ
เราเห็นไหม feedback ชื่นชมเวลาไลฟ์สดหรือว่าเวลาโพสต์ story อะไรอย่างเงี้ยโบ๊ท
ก็เห็นครับผมเข้าไปอ่านของแฟนคลับหมดทุกคนเลยครับ
เออ อืม
แต่ผมก็ไม่ได้หล่อขนาดนั้น
เออ
ครับ
เออที่จริงเรามาแบบสายหล่อสายเกาอะไรอย่างงี้ไหมเกาหลีอย่างงี้เกา
ผมมาแบบสายอาจจะมีความน่ารักกวนๆมากกว่าครับผม
อ๋อ
ไม่ค่อยได้สายหล่อเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
เออเออพอมันเริ่มเข้ามาในวงการอย่างนี้แน่นอนแหละโบ๊ทมันจะถูกแบบจับตามองหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเตรียมอะไรไว้ยังไงบ้างเลยอาจจะแบบมี พวกเรื่อง
ก็ผมก็เตรียมหลายๆอย่างครับก็เตรียมทั้ง
อืม
การดูแลตัวเองมากขึ้นเผื่อสักวันเผื่อมีค่ายติดต่อผมไปไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือเดบิวต์หรืออะไรสักอย่าง
อ่า อ๋อ เออ
ตอนนี้ผมก็
แล้ว
เตะบอลแต่ว่าก็ไม่ได้เตะจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับ
เออเราตั้งเป้าไว้ไหมว่าวงการที่จริงเราจะเป็นนักแสดงหรือเป็นศิลปินหรือเป็นไอดอลหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเรามีตรงนี้ไหมตั้งไว้ไหมบท
ผมก็ตั้งเป้าไว้ครับ
อืมเป็น
ก็เครือเดียวกันกับพี่เบสครับ
อ๋อคือเป็นแบบพี่สาวเลยเออ
ใช่ ใช่ครับอยู่แถวอโศกครับเครือนั้น
เออเออเขาสร้างแรงบันดาลใจให้เราอะไรยังไงบ้างเออสำหรับพี่เบสเขาเก่งมากเลยนะ
คือผมชอบซีรีส์เขาครับแล้วก็ผมชอบเพลงเขาด้วยอะไรอย่างงี้
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าผมต้องหล่อต้องดูแลตัวเองต้องให้ตัวเองดูดีให้ตัวเองหล่อก็เลยแบบว่าสั่งคอลลาเจนหรืออะไรมากินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีวินัยกับตัวเองแบบว่ากินทุกวันไม่ขาดกินเช้าเย็นด้วย
อ๋อ อ๋อ เออ
กินหลังอาหารด้วยอะไรประมาณนี้
เออผลลัพธ์ที่ได้คือโอเคเลย
ก็มันก็พอขาวขึ้นอยู่ครับ
เออ
แล้วก็พอหน้าพอแบบว่าหน้าเราเปลี่ยนอยู่ครับจมูกดูโด่งขึ้นแล้วก็
เออ เออใช่
ผมดัดฟันด้วยเลยดูปากเป็นกระจับใช่
อืมอืมมันเรียวๆเออเอออ้าว
ผมตั้งเป้าไว้กับช่องเครือพี่เบสครับ
เออ